ราศีสิงห์ค่ะอาจารย์ขา
ครับ ประจำเดือนพฤษภาคมครับ ส่งจิตมาครับ ชาวราศีสิงห์ครับ อาจารย์กำลังจับไพ่ให้อยู่นะครับ อืม มาดูกันนะครับว่าเดือนพฤษภาคม ชาวราศีสิงห์ การงานการเงิน ความรัก สุขภาพโชคลาภเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้โห การงาน การเงินครับ
การ ดีค่ะ
อืม ความรัก
ความรักเหงาหงอยนิดนึงค่ะ
สุขภาพโชคลาภ
อ้าว โอ้โหราศี
สิงห์
สิงห์นะคะ
ชาวสิงห์ครับ
ชาวสิงห์นะคะ
อ่ารอ
เขาบอก
รอรอฟังอันนี้เลยฮะ
ค่ะรอฟังสุดท้ายนี่เลยนะคะค่ะชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับเรื่องของการงานได้ไพ่เดอะซันนะคะเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งทีเดียวนะคะจะเห็นว่าเด็กชายคนนี้เริงร่านะคะอยู่บนไม้นะคะมีพระอาทิตย์นะคะให้แสงส่องสว่างลงมานะคะเปล่งประกายออร่าลงมาแล้วก็ดอกทานตะวัน
<laughs> เชิญครับ ครับ ครับ
นะคะบาน
อืม
นะคะเบ่งบานเลยนะคะต้องบอกว่าการงานในเดือนหน้าของคุณนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะสิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ยค่ะคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของงานนั้นเนี่ยค่ะมันประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะหรือกิจการงานธุรกิจอะไรที่ทำของคุณก็แล้วแต่นะคะ
อืมอืม
ผ่านไปได้แน่นอนในเดือนหน้านี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคุณจะมีโอกาสได้ชื่นชมยินดีกับเขาด้วยค่ะกับงานของคุณที่คุณได้ทำนะคะ
อ่า ครับ ครับ สว่างไสวครับ
สว่างไสวเลยค่ะเปิดทางฟ้าเปิดทางค่ะ
ครับ ครับ
นะคะต่อไปมาดูเรื่องของการเงินนะคะการเงินเด็กคนนี้ถือถ้วยนะคะ
การเงิน อ่า ฮะ
ถามว่าเด็กคนนี้ถือถ้วยเนี่ยดีไหมดีนะคะ แปลว่าเด็กคนนี้ค่ะเขามีความคิดนะคะ ริเริ่มสร้างสรรค์นะคะที่จะถ้วยเนี่ยหมายถึงงานหมายถึงความรักหมายถึงอารมณ์นะคะก็คือมีอารมณ์ที่ดีนะคะในการที่จะ
อืม ครับ
อยากที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในการที่จะให้ได้เงินมาก็คือพร้อมอ่ะมีความพร้อมมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมด้วยความคิดอ่านอยากที่จะทำ
อืม
ค่ะก็จะทำให้ การเงินในช่วงเดือน
พฤษภาคม
พฤษภาคมนี้นะคะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ
อืม
ต่อไปในเรื่องของความรักค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ความรักนี่นะคะหงอยเหงามากเลยค่ะสันโดษนะคะ
ครับ ครับ
เหมือนกับมีปัญหา
อืม
อยู่นะคะแล้วก็ตัวเองก็ รับไม่ได้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อครับ
นะคะรับไม่ไหวแล้วแต่อย่างไรก็ตามความรักของคุณนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นแตกหัก
อ๋อ
นะคะหรือไม่ถึงขั้นฉีกขาด
ครับ
นะเพราะว่ามันยังเป็นถ้วยอยู่
อืม
นะคะห้าถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณยังต้องต้องผจญกับ อารมณ์ของตัวเอง
อืมอืม
นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณไม่อยากอะไม่อยากจะ ไม่อยากจะอยากจะพอ
อ่า
แค่นี้แต่ว่ามันพอไม่ได้เพราะ
ฮะ อืม
มันยังมีสิ่งดีๆใน
รออยู่
รออยู่นะคะ
อ๋อ
ยังมีสิ่งดีๆรออยู่มันก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังมีโอกาสนะคะ
ครับ ครับ
ที่จะทำให้ความรักในเดือนหน้าของคุณเนี่ยค่ะผ่านไปได้นะคะ
อืมคือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็อย่าเพิ่งหมดหวังครับ
อย่าเพิ่งหมดหวัง
ทำไมมันโสดนานนานแปลว่าอาจจะมีแต่ถ้าสมมุติว่าเออเป็นเออเป็นคู่กันอยู่
ถูกโอ้โหอาจารย์สุดยอด ค่ะ เป็นคู่แล้วค่ะ
อาจจะมีเรื่องระหองระแหง
ก็ปรับความเข้าใจใช่ก็ปรับความ
อ่า ทุกอย่างมีทางออก
มีทางออกปรับความเข้าใจได้นะคะ
โอเคครับครับ
สุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าคุณก็มีพลังดีนะคะเทพบุตรกลางปีกเปล่าแต่สุขภาพร่างกายของคุณปลุกพลังขึ้นมาจิตวิญญาณของคุณอะไรทุกอย่างค่ะ
อืม อืม ครับ
มันพร้อมที่จะทำให้คุณแบบ รับสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาได้อย่างเต็มที่นะคะก็ก็แปลว่าสุขภาพในเดือนหน้านี้เนี่ยคุณดีค่ะแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงมีพลังนะคะมีพลังที่จะ
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
ปลุกตัวเองนะคะ
อืม
ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีสุขภาพแข็งแรง
ลุกขึ้นลุกขึ้นออกกำลังกายฟิตเนสอะไรอย่างงี้นะครับอืมมีภูมิต้านทาน
ออกกำลังกายได้อะไรได้ได้ค่ะได้ค่ะมีภูมิต้านทานค่ะ
ครับ
ดีมากเลยค่ะสุขภาพนะคะ
ครับ
ต่อไปโชคลาภชาวราศีอะไรนะคะอาจารย์สิงห์ค่ะ
อือฮึ สิงห์ครับ ชาวสิงห์
ชาวสิงห์ค่ะอาจารย์ปรบมือให้แล้วนะคะไพ่สารพัดนึกค่ะ
<chuckles>
ไพ่นี้เนี่ยคำว่าสารพัดนึกเนี่ยเขาบอกว่านึกคิดสิ่งใดมันก็จะได้สิ่งนั้นถ้าคุณเสี่ยงโชคคุณก็มีโอกาสได้โชค
ครับ อืม
ใช่ไหมคะถ้าคุณหวังงานโชคฟลุกๆจากงานคุณก็มีโอกาสได้โชคฟลุกๆจากงาน
อ๋อ
จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองมีโอกาสโชคลาภเข้ามาหาคุณแน่นอนของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะอาจารย์
พฤษภาคม ครับผมสรุปว่าคือแบบการงานก็ดีการเงินก็ดีนะครับสุขภาพแข็งแรงโชคลาภก็ดีมีนิดหนึ่งว่าอาจจะเรื่องหัวใจความรักเนี่ยอาจจะหงอยเหงานิดหน่อย
การงานก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ ค่ะ ความรัก หัวใจใช่ค่ะ ค่ะ
แต่มีทางออกครับ
มีทางออกค่ะ